สวัสดีทุกคนในวันอาทิตย์ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ตื่นกันกี่โมง ดูครบทั้ง 4 เกมไหมครับ ถ้าดูหมดเนี่ยคุณเป็นยอดมนุษย์อย่างแท้จริงครับ ผมเนี่ยมอบนัดที่ 3 ครับ ดูได้คืนศุกร์2แมตช์แล้วก็จบอังกฤษ โอ้โห ต่อเวลายิงจุดโทษอีก คู่เนเธอร์แลนด์กับตุรกีผมเพิ่งจะมานั่งดู rerun เมื่อกี้ในก่อนที่จะทำคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ครับ ผมจะมาพูดถึงสิงโตคำรามที่โดนด่ามาตลอดทัวร์นาเมนต์กระท่อนกระแท่นไปจนเข้ารอบรองชนะเลิศได้แบบงงๆ ถึงขนาดแฟนบอลนี่คือด่าทั่วโลก อยากให้ปลดเซาเกตอยู่นี่เลยนะครับ เขาไปได้ถึงรอบตัดเชือกเรียบร้อยนะครับ เมื่อคืนนี้คอบี้ MAINOO ลงตัวจริง บอกเลยครับประสบการณ์ครั้งนี้นะครับ เขาจะพกกลับมาที่สโมสรอย่างแมนยูไนเต็ดแน่นอนเล่น 87 นาที เช่นเดียวกับ LUKE SHAW ครับแฟนบอลปีศาจแดงครับเขากลับมาแล้วครับ หลังจากที่หมอของสโมสรเราบอกโอ๊ยเดี๋ยวมันหายตั้งแต่มกราคม มันลากมาถึงเดือน 7 และเล่นเต็มๆในช่วง Extra Time 30 นาที เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในคลิปค่ำคืนนี้กันได้เลย เช่นเดียวกับการดวลจุดโทษครับ คือปกติพอเวลามาถึงศาลฎีกาตรงเนี้ย อังกฤษป๊อตทุกคนถูกป่ะมันเป็นเรื่องฝังใจตั้งแต่ยุคบรรพบุรุษของพวกเขา คือถ้าหากไปถึงจุดโทษเองแพ้แน่นอน แต่คราวนี้ครับ 5 ตัวที่เลือกมาเนี่ย มันเป็นปรมาจารย์ลูกนิ่ง มีแต่คนพูดถึงไอแวนโทนี่ คือปกติแล้วเนี่ยเราจะหลอกโกใช่ไหมครับ บางทีเรามองซ้ายเรายิงขวา มองขวาเราแกล้งยิงตรงกลาง แต่โทนี่ครับมันมีเทคนิคการยิงจุดโทษที่สุดยอดมากนะครับเขามองโกอย่างเงี้ยฮะ ตั้งแต่ต้นก่อนเดินเข้าไปสังหารแล้วก็แปคือไม่มองบอลเลยแม้แต่นิดเดียว เช่นเดียวกับพิกฟอร์ดที่เซฟจุดโทษได้อีกแล้ว ติดตามในคลิปค่ำคืนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของแมนยูไนเต็ดเนี่ย แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวบอกว่าจริงๆอ่ะเซิร์กซีกับปีศาจแดงมีโอกาสจบเร็วกว่านี้นะครับแต่ดันฮอลแลนด์เข้าไปถึงรอบ semi-final ก็เลยต้องรอหน่อยนะครับ แล้วก็คอบี้ MAINOO มีกระแสข่าวว่า ปีศาจแดงกำลังพิจารณาการเปลี่ยนเบอร์ให้เขาในฤดูกาลหน้าอยู่อังกฤษเขาใส่เบอร์ 26 นะครับดอนนี่ฟานเดเบกกำลังจะได้ทีมใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันในคลิปค่ำคืนนี้นะครับแต่ว่า big news ครับผมไปเริ่มต้นที่ฮอลแลนด์กันก่อน พูดถึงคู่นี้เลยฮะเพิ่งดูจบ rerun เมื่อกี้เลย โรนัลด์คูมันในมุมผมเนี่ยเขาเป็นโค้ชที่ผมไม่ค่อยเชื่อมือเขาเท่าไหร่นะครับ ผมดูเขามา เขาเป็นนักฟุตบอลที่เก่งมากเลยครับ คูมันตอนอยู่บาร์เซโลนาเนี่ยครับ แต่ว่าในฐานะโค้ชเนี่ยผมนั่งดูเขาตั้งแต่ตอนสมัยอยู่กับเอเวอร์ตัน แล้วก็ อีกมากมายครับ ผมว่าเขาไม่ได้เป็นโค้ชที่แท็กติกจ๋าขนาดนั้น อย่างค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย เขาวางกองหลังแน่นไว้ก่อน ก็คือดูมฟรี เดอร์ฟลาย ฟันไดแล้วก็อาเก้คือ back four นี่คือเหนียวมาก มีแค่ดูมฟรีอาจจะเน้นเกมรุกซะหน่อยนะครับ แต่ว่าปัญหาของ อัศวินสีส้มนี่คือไม่มีหน้าเป้าครับ ซึ่งมันเป็นมาระยะเวลาสัก 3 ปี 4 ปีแล้วนะครับ เราอาจจะไม่นับเวกฮอสคือเวกฮอสแก ถ้าทางจะเหมือนรุดแต่ว่า เป็นตัวสำรองซะมากกว่าก็ใช้เมมฟิสเดอปายเล่นนะครับเซิร์กซีลงมานาที 87 ซึ่งก็ต้อง ใช้เวลานานมากครับตอนแรกก็โดนอเคดินยิงเข้าไปก่อน 1-0 นะครับแล้วก็มาตีเสมอจากเดอร์ฟรายแล้วก็เป็น own goal ชนะมาได้ต้องยอมรับว่าโกเขาเหนียวโกเขาก็คือเจ้าบาร์ เฟอร์บูเกนน่ะที่จริงๆตอนแรกเรามีข่าวโกนี้นะครับก่อนย้ายไปอยู่ไบรตันมันเซฟกระจายตุรกีมีโอกาสยิงตีเสมอไม่รู้กี่รอบมันเซฟเอาไว้ได้นะครับก็เลยเข้าสู่ semi-final คนเฮกันทั้งชาตินะครับฮอลแลนด์มาไกลมากเพราะว่าจบเป็นอันดับที่ 3 ของรอบแบ่งกลุ่มมีคนค่อนคอร์ดบอกว่าถ้าเขาเอา 2 ทีมแกตกรอบไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเจอกับอังกฤษใน semi-final นะครับนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้เอาเรื่องเดียวไปเลยนะครับส่วนช่วงหน้าครับผมจะมาเล่าแท็กติกของเซาเกตให้ได้ฟังกันนะครับเมื่อวานนี้อย่างที่คุณรู้กันก็คือเกฮีโดนแบน แผนที่มันขึ้นมาตอนแรกคือ 3-4-2-1 อังกฤษเล่นหลัง3แต่ความเป็นจริงเขาไม่ได้เล่นหลัง3แบบที่ แท็กติกมันโชว์ไว้มันเป็นการซ่อนอะไรอยู่ข้างในติดตามในเทปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับหลังจากที่เราปล่อยเสื้อยูโร 2024 ไปทั้งหมด 6 ชาติ แล้วก็มีโคปาอเมริกาอาร์เจนตินาไปอีก 1 ทีมนะครับเพราะฉะนั้นครับผมว่าวันนี้เป็นวันที่ทุกคนรอคอยเลยครับใครที่ไม่ทัน ชาติไหนนะครับในวันจันทร์ถึงศุกร์ครับวันนี้เราจะมาเก็บตกกันในถุงใบนี้นะครับไปเริ่มที่ชาติแรกกันเลยครับนั่นก็คืออินซีเร็กเยอรมนียังคงมีเหลืออยู่นะครับผมบอกเลยว่าแฟนบอลเยอรมันบ้านเราเหนียวแน่นมากนะครับคนเข้ามาถามมาเยอะมากก็พยายามค้นมาให้หมดแล้วนะครับตอนนี้เหลือทั้งหมด4ตัวเท่านั้นเองครับมีไซส์ S1 นะครับแล้วก็ XL อีก3 XL มี3ตัวเลยนะฮะแล้วก็ 2XL มี1ครับใครที่เป็นแฟนบอลอินซีเล็กเยอรมนีนะครับน่าเสียดายมากไปจนถึงแบบโอ้โหเจอสเปนยิงก่อนที่จะยิงจุดโทษครับแต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรครับคนที่เป็นแฟนคลับแบบเหนียวแน่นนี่คือมันเชียร์กันได้ต่อเพราะว่าวางเป้าไปถึงฟุตบอลโลกนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนบอลเยอรมนีครับเหลือ S1 XL 3และ 2XL อีก1แล้วก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยจะไม่มีล็อตใหม่แล้วนะครับเพราะว่าบอลทีมชาติมันใกล้จบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปช้อปปิ้งของแมนยูนะครับชาติที่2ครับก็คือ ทีมชาติฝรั่งเศสครับนี่คือชาติที่ยังอยู่ในเส้นทางของฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ไปเจอกับ สเปนนี่แหละเพราะว่าปราบพี่โดมาได้นะครับทีมชาติฝรั่งเศสโอ้โหไซยอดนิยมเลยฮะใครที่ยังไม่มีนะครับมี M ทั้งหมด3ตัวและ L อีก2ตัวมี5ตัวเท่านั้นครับฝรั่งเศสใครที่เป็นแฟนบอลเอ็มบัปเป้เป็นแฟนบอลเทริยองรีซิดินิซีดานเป็นแล้วเป็นตลอดไป 599 มี M3 และ L อีก 2 นะครับ ชาติที่ 2 ผ่านไปดีฮะวันนี้มาเหมือนรวมฮิตกันเลยนะครับเก็บตกกันเผื่อใครไม่ทันนะครับชาติที่ 3 คืออิตาลีโอ้โหอันนี้ไปก่อนเพื่อนเลย นะครับแต่ว่าอันนี้คือเก็บตกสุดท้ายแล้วอิตาลีใครที่ยังไม่มีนะครับเหลือ XL 1 แล้วก็ S อีก 1อ่ะเฟเดริโก คิเอซา ลูชาโน สปาเลติใครเป็นแฟนบอลอาซูรี่นะครับเหลือ XL 1 S 1 599 บาทเหมือนกัน นะครับอ่ะชาติที่ 4 ก็คือทางฝั่งของทีมชาติโปรตุเกสคริสเตียโนโรนัลโดไปที่เรียบร้อย เหลือ XL กับ 2XL อย่างละตัวโปรตุเกสใครอยากได้จัดกันเข้ามานะครับแล้วก็ชาติสุดท้าย ก็คือทางฝั่งของอาร์เจนตินาครับ อาร์เจนตินาผมไม่มั่นใจนะเนี่ยยังไม่ได้นับกับน้องเลยนะครับเอาเป็นว่าฟ้าขาวอาร์เจนตินาส่งเข้ามาถามก่อนแล้วกันยังไม่มั่นใจว่าเหลือไซส์อะไรบ้างนะครับทุกตัว599ไลน์เข้ามาได้เลยครับ คลิปทั้งหมดของค่ำคืนนี้ครับผมจะเริ่มต้นจากทีมชาติอังกฤษครับที่สามารถทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้นะครับในการเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับต้องยอมรับว่าเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างยากที่สุดตั้งแต่อังกฤษเจอมาแม้ว่าคนจะค่อนขอดว่าเขามาจากสายที่อ่อนมากตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเป็นเรื่องจริงครับแต่ว่าการที่จะประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์ ไม่ว่าจะเป็นเข้าชิงอย่างน้อยหรือว่าเป็นแชมป์เลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแชมป์โลกหรือแชมป์ยูโรหรือแชมป์ทวีปอะไรก็ตามนะเรื่องดวงมีผลครับต้องยอมรับแบบนั้นจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นการจบในอันดับที่2แล้วหนี แชมป์กลุ่มได้แบบน่าประหลาดมันเคยเกิดขึ้นหลายครั้งอย่างฮอลแลนด์ก็เป็นหนึ่งในนั้นจบที่3แล้ว มาได้เรื่อยๆสภาพเดียวกันเอาตามตรงนี้ด้วย ฝรั่งเศส จนถึงตรงเนี้ย คนไม่ไปโฟกัสแต่ทีมของเดชองยังยิง open play ไม่ได้เลยครับยังยิงแบบต่อบอลเข้าไปแล้วซัด ประตูนี่มันจุดโทษและเขาทำ own goal เองนะครับทีนี้กลับมาที่อังกฤษ สิงโตคำรามเองเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่ไม่แข็งถ้ารอบแบ่งกลุ่มนะ เพราะสตาร์ทช้ามากเจอเซอร์เบียเจอเดนมาร์ก เจอสโลวีเนียก่อนเป็นสโลวาเกีย โอ้โห เฮงอ่ะพูดตามตรงทำบุญด้วยอะไรก็ไม่รู้เพราะถ้าเองอยู่ในกลุ่มที่แข็งหน่อยนะ มีโอกาสจบแบบไอ้ บอลโลกปี 2014 อ่ะแบบตกรอบเป็นอันดับ 3 แต่รอบนี้มันอันดับ 3มันไม่ใช่เหมือน World Cup เนี่ยมันยังมีโอกาสที่แบบลุ้นเข้ามา 4 ทีมไงฮะเพราะฉะนั้นก็เอาตัวรอดมาได้ในขณะที่สวิตเซอร์แลนด์ เขาปราบอิตาลีได้แบบฝีมือ โอ้โหกด ทีมลูชาโนสปาเลติแบบหายใจไม่ออกอ่ะแต่พอมาในค่ำคืนที่เตะไปเนี่ยครับ อังกฤษเนี่ย ต้องมีการปรับทัพแบบฉุกเฉินเหตุผลว่ามาร์คเกฮี โดนแบนทีนี้พอแผนที่มันขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยน formation เลยครับคือการเปลี่ยนระบบจากยืนหลัง4มาเป็นยืนหลัง3นะครับโดยตอนแรกที่ขึ้นมาเนี่ยอันนี้มึนเลยแบบเฮ้ยยังไงดีวะคอนซ่าเล่นกับสโตนวอลเกอร์ อันนี้พอเดาออกเพราะว่าตามตรง ในสมัยก่อนตอนเซาเกตคุมแรกๆเขาก็ชอบเล่นหลัง3โดยการเอาไคลวอลเกอร์มาช่วยแม็กไกวร์ด้วยซ้ำถูกป่ะแต่นี่มันไม่มีแม็กไกวร์ก็เอาสโตนแล้วก็คอนซ่าลงมานะครับแต่ว่าตอนแรกเนี่ย เขามองกันว่าบูกโยซาก้าเนี่ยน่าจะเป็นวิงแบ็กซ้ายและเอาทริปเปียร์ไปเป็นวิงแบ็กขวาแต่ความเป็นจริงไม่ใช่เลยครับนี่คือเขาเรียกเป็น blind tactic ครับ blind tactic ภาษาฟุตบอล คือการ หลอกคู่แข่งด้วยแผนการ วางแบบเนี้ย บางทีอาจจะยืนแล้วด้วยซ้ำนะฮะ เคยเห็นไหมแบบไอ้นี่ออกสตาร์ทด้วยแบ็คขวาพอเริ่มเกมไปสักพักอยู่ดีๆมันเป็นกลายเป็นปีกก็มีหรือว่าหุบเข้ากลางเขาเรียกพวกนี้เขาเรียกเป็น blind tactic คือแผนที่ไม่ใช่ตามที่วางไว้ตั้งแต่ตอนแรกพอลงไปจริงๆครับถามว่าอังกฤษยืนหลัง3ไหมไม่ตลอดครับ เวลาเล่นเกมรับกลับมายืนหลัง4ชัดเจนเลยครับก็คือทริปเปียร์แบ็กซ้ายเหมือนเดิมไคลวอลเกอร์จากไอตัวเซนเตอร์3คนก็กลับไปเป็นแบ็กขวายืน4ตัว โดยคอนซ่าคู่กับจอห์นสโตนและมีจังหวะเล่นเกมรุกก็แอบไปยืนเป็นหลัง3บ้างแต่น้อยมากจนชัดเจนที่สุดตอนที่โดนนำ ไอตอนโดนนำเนี่ยโอ้โหอันนี้คือกระจ่างเลยว่าฉันยืนหลัง3จริงๆแล้ววิงแบ็กขึ้นกันแบบซีเรียสตอนแรกวิงแบ็กแบบอีแอบ แบ็กวิงแบ็กนึงกลับมาเป็นฟูลเข้าใจป่ะฟูลแบ็กคือ แบ็กสองข้างแต่ถ้าวิงคือจะยืนสูงหน่อยอันนี้คือภาษาฟุตบอลนะฮะวิงแบ็กกับฟูลแบ็กคนละเรื่องนะใช่ไหมครับแต่พอโดนนำอันเนี้ยชัดเจนเลยครับขึ้นแบบโอ้โหอันเนี้ยถึงจะเรียกว่าหลังสามแต่ตอนแรกไม่ใช่ แล้วก็เอาฟิลโฟเดน มาเล่นร่วมกับซาก้าพยายามจะแก้ตรงนี้นะครับแต่อังกฤษบีบดีครับ วันเนี้ยเซาเกตมาชัดเจนว่ากดสวิตก่อน หมายถึงไม่ได้กดสวิต กดสวิตเซอร์แลนด์ก่อนและสวิตเซอร์แลนด์ มันมาแบบ กล้าๆกลัวๆพออังกฤษกด สักแป๊บหนึ่งปุ๊บเนี่ยสวิตเขาลงไปถอยลงไปรับซึ่งผมว่ามูรัตยาคินโค้ชของสวิตเซอร์แลนด์น่าจะมาแบบ ออมแรง เขามันจะมีแบบนี้นะฮะชาติที่แบบว่า มองไปถึง120แล้วเขาจะเก็บแรงไว้ประมาณ1ชั่วโมงแรกเขาจะเห็นได้เลยครับประมาณนาที62ที่สวิตเซอร์แลนด์เริ่มเอาแบบจริงจังเริ่มใช้แรงแล้วหลังจากที่เซฟพอมันมา ผ่านไปนาที50-60เนี่ย ถ้าเอาตัวหลักของอังกฤษเนี่ยน้ำมันมันน้อยกว่าสวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์เขาจะเริ่มเล่นแล้วนะครับทีนี้กลับมาที่แผนการของเซาเกตเมื่อคืนนี้เนี่ย เล่นหลัง3แบบแอบเล่นหลัง4ซ่อนอยู่โฟเดนเล่นกับซาก้าจูดเบลลิงแฮมลงมาเชื่อมเกมคอบบี้ MAINOO คู่กับไรท์ชัดเจนทริปเปียกับซาก้าทำไมเลือกซาก้าตลอดซาก้าช่วยเล่นเกมรับดีนะครับ ผลประกอบการก็คือ คือดีขึ้นครับเรียกว่าใช้ได้ ผ่านระดับ ขึ้นมาประมาณ6หรือ7เพราะว่ามีโอกาสยิงทั้งหมด3ครั้งแต่มันไม่เข้ากรอบมีคอบบี้ MAINOO ยิงไกลด้วยนะครับผมกำลังมองว่าดีแคลน ไรซ์ค่อนข้างล้าจากพรีเมียร์ลีกพอสมควรนะครับทัวร์นาเมนต์นี้เขาไม่เด่นเลย จนถึงนาทีท้ายๆของ นัดล่าสุดเนี่ยเขาค่อยกลับมาเป็นดีแคลน ไรซ์คนเดิมเขาเล่นบอลแบบผมว่าเหมือนบรูโน่ เฟร์นันเดสเลย คือกำศึกหนักกับอาร์เซนอลมาตลอดทั้งซีซั่น บางจังหวะมันเหมือนจะถึงมันไม่ถึงมีจับมันไม่ใช่เป็นอาการเหม่อดีแคลน ไรซ์เป็นคนสมาธิดีมากนะครับแต่ผมว่าความล้ามันเกิดจากการสะสมมาตลอดทั้งซีซั่นนะครับคือเขาคู่กับใครก็ไม่ดีเมื่อวานเนี่ยเล่นกับโคบี้ MAINOO ก็ไม่ได้เด่นขนาดนั้นแต่จนเหมือนกับอยู่ดีๆช่วงต่อเวลาเขากลับมาเป็นดีแคลน ไรซ์คนเดิมมันต้องแบบนั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นปัญหาให้กับอังกฤษว่ามันไม่มีตัวไดนาโมที่คาดการณ์กันไว้นะครับส่วนจูดเบลลิงแฮมก็โดนประกบติด ปีนี้ในยูโรไอ้พวกตัวรุกที่เป็น playmaker ที่เป็นกองหน้าตัวเป้าเนี่ยมันเล่นยากมากเพราะว่ามันจะโดนประกบตลอดเวลาเอ็มบัปเป้ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับอีกหนึ่งคนที่น่าโดนวิจารณ์คือไคล วอลเกอร์ครับ ปกติเนี่ยเป็นตัวหลักของอังกฤษที่เล่นทางขวาดีเล่นกับแมนซิตี้คนผ่านยากแต่ว่ารอบนี้ฮะเขามีปัญหาเรื่องครอบครัวนะครับก็คือเขา ภรรยาเขาที่มีลูกด้วยกันกับแฟนเก่าที่ไคล วอลเกอร์มันไปทำเขาท้อง ลูกสองบ้านมาดูโอ้สมาธิแตกสั้นเล่นเล่นอยู่ก็วืดเล่นอยู่ก็ล้ม ล่าสุดเนี่ยได้ 5.5 คะแนนมีคนบอกว่าตั้งแต่นัดเจอสวิตเซอร์แลนด์แล้วว่าเอาเทรนต์กลับไปเป็นแบ็คขวาไหมนะครับซึ่งนัดนี้ก็เป็นคำตอบจริงว่าไคล วอลเกอร์มันได้ขู่เขาแบบทำท่าแบบเอ้ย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 แต่ว่าความเป็นจริงแล้วหลุดเยอะมากเจอเอนดอยหลอกไม่รู้กี่ลูกนะครับเช่นเดียวกับจอห์นสโตนคือทางขวาแมนซิตี้รับกิน แรกๆไม่ดีเลยจอห์นสโตนก็ไม่ดีเลยลูกเสียประตูก็แบบอะไรวะ ไอคอนซ่ามันประสบการณ์ไงไออ้าขาให้เอนดอยมันยัดเข้ามาพอลอดขาเสร็จปุ๊บจอห์นสโตนโดนปลายสตั๊ดลูกนั้นยืนขาตายนะครับ ผมว่าสโตนอ่ะ มันโดนเป๊ปเปลี่ยนตำแหน่งจนแบบกลับเป็นเซนเตอร์ไม่ค่อยชิน พะวงกับเกมรุกพอโดนนำ 1-0 เล่นขึ้นไปเล่นตรงกลางแล้วเล่นดีพอเล่นเป็นเซนเตอร์พอไม่มีแม็กควายเขาก็เลยยิ่งหนักเหมือนเขาต้องคอยประคองเกฮีมาแล้วตลอดซีซั่นไอ้ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ละฉันจะต้องมาประคองคอนซ่าอีกซึ่งคอนซ่าก็ไม่ได้แย่นะครับผมว่าพรีเมียร์ลีกการที่ทีมเล็กๆอ่ะ ขึ้นมาอยู่ top four อย่างแอสตันวิลล่าอย่างสเปอร์หรือว่าอย่างหลายๆทีมอ่ะมันทำให้ อย่างเบรนท์ฟอร์ดแบบเนี้ยมันก็ส่งไอแวนโทนี่มาได้อะนักเตะพรีเมียร์ลีกมันไม่ได้แบบดูด้อยค่ากันเองครับไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบนักเตะแมนยู ยุคเฟอร์กี้นะ ไอพวกเอเวอร์ตันนี่คือติดทีมชาตินี่อยู่ยากมากถ้าไม่เก่งจริงแต่ในยุคนี้พรีเมียร์ลีกอ่ะมันสูสีกันมากโกจะมาจากทีมที่เกือบตกชั้นอย่างพิกฟอร์ดก็ไม่มีใครซีเรียสเพราะฉะนั้นคอนซ่าก็เลยเล่นได้แบบสบายมากเลยนะครับทีนี้มันก็ไปจนถึงตีเสมอได้ ต่อเวลา ซึ่งตอนโดน 1-0 เนี่ยอังกฤษเล่นดีมากนะครับส่งโคพาเมอร์และมาส่ง เอเซ่ลงมาแล้วก็เอาฟิลโฟเดนไปเล่นตัวบนจนแฮร์รี่เคนมีปัญหาการบาดเจ็บตะคริวกิน นะครับก็เลยส่งทางฝั่งไอวานโทนี่ลงนะครับผมลืมพูดถึงคอบี้ MAINOO ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าคนมองแบบผิวเผินจะมองว่าไม่เห็นเด่นเลยมันจะเก่งตรงไหนวะมันก็สภาพเดียวกับคอนเนอร์กาลาเกอร์กับเทรนต์ที่เล่นมิดฟิลด์แต่ถ้าคุณเป็นแฟนแมนยูนะครับคุณจะมองอีกมุมนึงครับว่า เขาไม่ทำตัวเด่นครับจุดนี้ต้องชมต่างหากไม่ใช่ตำหนิ MAINOO เล่นไม่ฝืนและเล่นตามจังหวะมีจังหวะให้มีจังหวะเคลื่อนยังเคลื่อนตัวได้ดีเหมือนเดิมเป็นจุดเด่นของเขาเลยฮะแต่เขาไม่ใช่แบบ ไฮไลท์จับแล้วพยายามเล่นยากตรงนั้นเนี่ยจะเป็นการฆ่าตัวตายเพราะมันเป็นทัวร์นาเมนต์แรกในนามทีมชาติและคุณเล่นยูโรเลยฮะเขาก็ยังคงเคลื่อนที่ได้ดีจ่ายบอลได้ดีก็เอาเป็นว่า ผ่านน่ะแต่ว่ามันก็มีเรื่องที่ต้องนำมาปรับปรุงก็คือเกมรับเหมือนเดิมแล้วก็จังหวะ cross บอลมีโอกาส cross ด้านข้างแล้ว ยังเปิดไม่ดี นะครับแต่นอกนั้นเนี่ยการที่เล่นไม่ฝืนดีแล้วครับเป็นจุดเด่นที่แบบไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในแสงตลอดเวลาบางทีเล่นตามจังหวะเล่นไม่เสียโค้ชก็ไม่เปลี่ยน ได้โอกาสเล่นถึง87นาทีโคตรโคตรเท่แล้วนะครับส่วนทางฝั่งของลุค SHAW โอ้โหอันนี้เนี่ยเซาเกต หวุดหวิดจริงๆนะครับคือถ้าหากไม่ได้ใช้เลยตลอดทัวร์นาเมนต์นี่โดนด่ายับแน่นอนนะครับเพราะว่าคนที่เขาไม่หนีมาคือเบนชิเวลที่เล่นในตำแหน่งนี้ได้ก็เอาทริปเปียร์มาลงนะแต่สุดท้าย SHAW กลับมาได้แบบนาทีสุดท้ายเลยนะครับมาแล้วได้ตันได้เข้าบอลได้มีความเป็นผู้นำก็เรียกได้ว่า ทำสำเร็จ แต่อยู่ที่ว่าไอ้นัดต่อไปที่จะเจอกับฮอลแลนด์เนี่ย ใครจะเป็นแบ็กซ้ายจะใช้ทริปเปียร์หรือใช้ SHAW แล้วความฟิตถึงแค่ไหนนะครับทีนี้พอมาถึงจุดโทษ จริงๆอังกฤษเนี่ย ทำการบ้านมาเนี่ยต้องรู้เลยนะครับว่าโกของสวิตเซอร์แลนด์เก่งมากในการดวลจุดโทษนะครับเขาคือยานซอมเมอร์ฮะของอดีตเมอร์เชนกลัดบัคและตอนนี้ไปอยู่กับอินเตอร์มิลานเป็นคนเซฟจุดโทษเก่งมากนะครับแต่ว่าคนที่เซาเกตวางไปเนี่ย คือมันเล่นบอลระดับแชมเปี้ยนส์ลีก กันระดับหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นจูด ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเทรนต์นะครับแล้วก็บูกาโยซาก้านะครับจะมีแค่โคพาเมอร์ที่ specialist แล้วก็ไอวานโทนี่ที่แบบมันเป็นคนมั่นใจกับลูกนิ่งมากคนแรกพาเมอร์ยิงไม่พลาดและสวิตเซอร์แลนด์ผมก็ไม่รู้นะว่าไปเอาอะไรคิดเอาอาคารยี่ยิงจุดโทษ ผมได้พากย์บุนเดสลีกาคุณรู้ไหมคนนี้ระเบิดเวลาของดอร์ทมุนด์เลยเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเอาไปเนี่ย ก็เกือบไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเพราะไอ้ลูกเหม่อและโดนซอนฮงมินของสเปอร์ฉกไปยิงติดเซฟนะด้วยไอ้กาคานยี่ก็พลาดนักเตะอย่างไคฮาแหวนอย่างคานยี่มันเป็นนักเตะแบบจิตหลุดถ้าหากวันไหนเล่นดีมันจะเล่นดีเลยครับร่างทองนะครับแต่ถ้าวันไหนเขาแป้วขึ้นมานะฮะคุณก็ระเบิดเวลาเช่นเดียวกันเหมือนเยอรมนีอ่ะทำไมไคฮาแวร์ตมันยิงไม่ได้อ่ะมันหลุดไปเดี่ยวๆมันยังชิไม่เข้าเลยอาคารยี่อยู่ทั่วโคตรหมูเลยพิกฟอร์ดบอกไปทำการบ้านมาโอ้โหนี่ดูไปแล้ว มันเป็นคนเซฟจุดโทษเก่งจริงแต่ลูกนี้มันยิงอ่อนนะครับหลังจากนั้นมาจูดซาก้าก็บอกโอ้โหผมนี่แบบ เหมือนปลดปล่อยเพราะว่ายิงในยูโรครั้งที่แล้วไม่เข้า นะครับเป็นรองแชมป์โดนเหยียดผิวนะครับ แล้วก็ไอวานโทนี่มีแต่คนชมฮะมองตั้งแต่ ก้าวเข้าไปจนยิงบอลออกจากเท้าไม่มีมองบอลแม้แต่เสี้ยววินาทีครับจ้องตาเป็นมันบอกโอ้โหเป็นคนที่ใจเย็นที่สุดในโลกใบนี้แล้วครับเป็นคนแซวแบบนี้นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมีประเด็นนิดนึงคือเทรนต์ไปคุยกับครอบครัว แล้วก็ปิดปากพูดว่ามีคนไม่อยากยิงจุดโทษ เขาก็เลยต้องเป็นคนยิงหรือเพื่อนก็ต้องเป็นคนยิงแทนนะครับซึ่งก็มีคนเดาว่าจะเป็นใครนะจะเป็นฟิลโฟเดนหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นคนอื่นอันนี้ไม่มีการเปิดเผยแต่ว่า เป็นเรื่องที่เทรนต์พูดนะครับบทสรุปก็คืออังกฤษเอาตัวรอดไปได้เข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศเจอกับฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์ของโรนัลด์คูมันมีคนแซวว่า ดูทรงแล้วก็คือเข้าไปแพ้รอบชิง นะครับเพราะว่า ฮอลแลนด์ดูเป็นรองอังกฤษแต่รอบชิงคนที่รออยู่คือโปรตุเกสหรือสเปนและคุณผู้ชมมองยังไงครับ ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนิดนึงครับก็คือโยชัวเซิร์กซีมีการรายงานจากเบนเจคอบซึ่งเป็นคนที่น่าเชื่อถือมากๆจาก CBS Sport เขาบอกเลยครับว่าจริงๆแล้วแมนยูเนี่ย ใกล้เคียงในการได้ตัวเซิร์กซีจากโบโลญญามากๆแล้วนะครับแต่ว่าต้อง delay ไปเหตุผลเพราะว่าฮอลแลนด์เข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศคือถ้าตกรอบนี้นะ จะเร็วกว่านี้แต่โอเคไม่เป็นไรก็ดีแล้วแหละที่ให้น้องมันไปเก็บประสบการณ์เยอะๆนะครับเขารายงานล่าสุดว่าปีศาจแดงจะ เซ็นสัญญาเซิร์กซีและจ่ายค่าชดเชยแบบ ไม่ใช่ค่าชดเชยค่า ฉีกสัญญาหรือว่า release clause ให้กับโบโลญญาทันทีที่40ล้านยูโรนะครับก็ราคาตามที่ พวก แหล่งข่าวของสโมสร บอกไปก่อนนั้นนี่ก็คือ34ล้านปอนด์40ล้านยูโรนี่แหละทีนี้เซิร์กซีเนี่ยไม่ได้ติดที่ค่าตัวจากโบโลญญาแต่มาติดที่ค่าเอเจนต์ใช่ป่ะอย่างที่เราทราบกันก็คือตอนแรกอะ ทีมที่กำลังจะได้ตัวไปแล้วคือมิลาน ปีศาจแดงดำครับแต่ว่า เคียชูรับเชียนที่เป็นเอเจนต์ที่เคยเล่าให้ฟังว่า เป็นหนึ่งในอดีตเอเจนต์ของคาร์ลอสเตเวสและฮาวิมาเชโรโนคือเขาเคี่ยวมากเขาตั้งค่าตัวของทางฝั่งนักเตะเนี่ยที่เขาจะได้ค่าเซ็นด้วยเนี่ย15ล้านยูโรซึ่งมันแพงมากนะครับตอนนี้เบนเจคอบบอกว่าแมนยูเจรจาเหลือ10ล้านยูโรซึ่งก็ยังสูงอยู่มิลานไม่เอาแล้วนะครับแต่ว่าแมนยูเท่ากับว่าถ้าตีเป็นเงินยูโรนะจะจ่าย50ล้านยูโรครับก็คือ40ล้านยูโรให้กับทางโบโลญญาและอีก10ล้านยูโรให้กับตัวเอเจนต์มีโอกาสได้สูงแต่ก็เว้นวรรคนิดนึงก็คือสัปดาห์หน้าที่จะถึงเนี่ยเราต้องมาอัปเดตเรื่องของมาคาแรชฟอร์ดเพราะว่าแรชฟอร์ดกำลังจะคุยกับแดนแอชเวิร์ดนะครับถ้าหากว่าเป็นไปได้ด้วยดีดีลของเซิร์กซีจบแน่จะไม่ไปถึงโอซิมเฮนเพราะว่าราคามันสูงมากนะครับแต่ถ้าหากว่าแรชฟอร์ดแบบเกิดคุยแล้วไม่ลงตัวล้มโต๊ะจะไปเปเช ผมว่าเซิร์กซี จะโดนดีลที่2และแมนยูจะไปมุ่งโอซิมเฮนประมาณนี้นะครับซึ่งเชื่อว่าอย่างที่2น่าจะเกิดขึ้นยากนะครับทีนี้ไปที่ดอนนี่ฟานเดอร์เบกกันบ้างครับโอ้โหอันนี้เนี่ย ผมไม่ใช้คำพูดยังไงดีคือหลายคนสงสารเขานะครับแต่ต้องยอมรับว่าฟุตบอลกับชีวิตเนี่ยมันคือการเอาตัวรอดถ้า เอาตัวไม่รอด สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะพังทั้งคู่ โอเลกุน่าโซชาไปซื้อเข้ามาเนี่ยที่35ล้านปอนด์นะครับล่าสุดปล่อยให้แฟรงก์เฟิร์ตยืมตัวไปมีค่าเซ็นแค่8ล้านปอนด์เองมั้ง แฟรงก์เฟิร์ตก็ไม่เอาส่งคืนกลับมาให้แมนยูนะครับตอนนี้เนี่ยมี1ทีมใน ลาลิก้าสเปนนะครับกำลังจะดึงตัวเข้าไปคือจิโรนาครับทีมที่โอ้โหสร้างชื่อมหัศจรรย์เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่ว่าค่าตัวเท่าไหร่รู้ไหมฮะจาก35ล้านปอนด์ครับตอนนี้เหลือ500,000 ยูโรครับ ฟังไม่ผิดครับ ราคาเนี่ย เกือบเท่ากับค่าเหนื่อยของแรชฟอร์ดเลยครับค่าตัว 500,000 ยูโรหรือว่าตีเป็นเงินปอนด์คือ 423,000 ปอนด์เท่านั้นเองครับคือขายไม่ออกจริงครับสำหรับทางฝั่งของดอนนี่ฟานเดอร์เบกครับสโมสรคงมองว่าเงินแค่นี้มันไม่ได้เป็นปัญหาหรอกครับแต่อย่างน้อยคือลดนักฟุตบอลออกไปไม่ต้องจ่ายค่าเหนื่อยนะครับ ฟานเดอร์เบกกำลังจะเป็นนักเตะของจิโรนาครับเขาตีมาเป็นประมาณ80เท่าเลยที่เซ็นสัญญามาเมื่อ4ปีที่แล้วนะครับในการปล่อยตัวครั้งนี้นะครับแล้วก็คอบบี้ MAINOO ครับเปลี่ยนเบอร์แน่นอนหลังจากที่การนาโชเปลี่ยนจากเบอร์49มาใส่เบอร์17เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับปีนี้ MAINOO ใส่เบอร์37มีการคาดการณ์และการ cheer up กันจากแหล่งข่าววงในบอกว่าอยากให้ใส่เบอร์19เพราะตอนนี้คือเบอร์18เป็นของคาเซมิโร่นะครับ17เป็นของกานาโชเบอร์7ก็เป็นของเมสันเมาส์อยู่แมนยูจะมีเบอร์ว่างคือเบอร์กองหลังครับเบอร์3เบอร์4ที่ เขาคาดการณ์ว่าจะเก็บไว้ให้เดลิกนะครับอันนี้คาดการณ์นะฮะแล้วก็มีเบอร์19เบอร์เก่าของนิกกี้บัตนะครับ เหมาะกับคอบี้ MAINOO หรือเปล่าคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับนี่อัปเดตเรื่องของแมนยูไนเต็ดสั้นๆนะครับช่วงสุดท้ายครับวันนี้เราเก็บตกเสื้อ ทีมชาติฟุตบอลยูโร 2024 นะครับชาติแรกที่ผมโชว์ไปก็คือทีมชาติเยอรมนีเผื่อใครไม่ได้ทันจันทร์ถึงศุกร์นะครับมีโอกาสให้คุณตรงนี้เลยนะครับเยอรมนีเหลือ S 1 ตัว XL 3 และ 2XL อีก 1 599 บาทใครเป็นแฟนอินสเล็กสวยมากจัดไปโดยด่วนชาติที่2คือฝรั่งเศสครับที่ผมใส่อยู่นี้นะครับเหลือไซส์ยอดนิยมครับ M 3 ตัวและ L อีก2ตัว599เช่นเดียวกันใครแฟนคลับและยังอยู่ในเส้นทางของยูโรในรอบรองชนะเลิศนะครับชาติที่3คืออิตาลีครับอิตาลีใครเป็นแฟนคลับเหลือ S กับ XL อย่างละตัว นะครับและชาติสุดท้ายคือโปรตุโกหรือโปรตุเกสเหลือ XL กับ 2XL อย่างละตัวเช่นเดียวกันนะครับไลน์เข้ามาได้เลยครับ599 บาททุกตัวนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นเสื้อทีมชาติบราซิลมาเจอกันวันจันทร์ครับ